สวัสดีครับผม โอ้จีจามเดี๋ยวมาจามยังยามนี้นะครับ เมื่อนี้นะครับผมขอบคุณแหวนด้วยนะครับผมเมื่อคืนนี้ สีจาม
เอา โอ้
เมื่อคืนนี้ขอบคุณแหวนน้ำเด้อครับผมขอโทษหลายๆครับผมมันผมเรื่องมีหลีผมก็ได้เอาอันขึ้นไปใช้เครื่องเวทีเลยนะครับผมนี่ เป็นอัน แหวน แหวนเพชรน่าจะเป็นแหวนเพชรนะครับผมจากบ้านจากกลุ่มตุ้ยเคสแฟมิลี่นะครับผมเพื่อนอุตสาห์โซ่ไม่ล่วงหน้าแต่อันต้นเดือนกุมภาพันธ์พี่น้องทึ่งแหวนทึ่งช่อดอกไม้นะครับผมทึ่งมาไล่กับพองกันแต่ว่ามาไล่กับอัน กับช่อดอกไม้อ่าวันวาเลนไทน์นะครับผมให้เทิงเวทีแล้วก็สิเหลือแค่นี้เห็นแต่โลกไรโซล่าเพิ่นทักมาแม่มรีทักมาเนาะ ตุ้ยลืมแหวนบ่พะนะผมเอ้ามีลืมอีหลีตัวนี้ท่านี่ก็อู้เกาหัวงองๆเลย <laughs> นะครับผมมื้อนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปนะครับผมแล้วเราก็จะเอามาใส่ให้ดูนะครับผมนี่ งามบ่พี่น้อง มันบ่โฟกัสเว้ย มานี่ดีใจเห็นไหม เราจะใส่ให้น้องก่อนนะครับ
ใช่ของที่สาม
นี่ ป้าดคืองามแท้ ยามมาทางนี้ที่ไหน ใส่แหวนนะครับแต่ที่ว่าเห็นหน้าคน ปึ๊บ นี่ เราต้องใส่คู่กันอันนี้ อันนี้เราจะใส่เองเลย นี่นะครับผม เป็นแหวนเพชรที่กันนะครับใส่เอามาเบิ่งนะ นี่ ใส่เรียบร้อย มีสองขางได้ไหม นิ้วนางข้างซ้ายใส่ไว้ด้วยแหวน เพชรปึ๊บ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่สนับสนุนนะครับ เอาบอกนะ
ก็ขอบคุณแหวนจากแม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็
ครับผม
ขอบคุณมาลัยแล้วก็ช่อดอกไม้ไอของเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ
กลับบ้านไปไปถ่ายรูปร่วมอัน
อ่าจะไปทายอยู่
มาอะไรแล้ว
อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ช่องของเราด้วยนะคะ